อดีตสามีเอาเงินของน้องจูลี่เนี่ยใส่ธนาคารของแกหมดเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆหนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆหนาวมากเลย ทานอาหารเสร็จแล้วเมื่อกี้นี่ก็เลยอยากจะล้างปากล้างคอ <laughs> ส้มค่ะส้มอืม เป็นส้มเล็กๆปอกง่าย ขอล้างปากล้างคอสักนิดนึง <laughs> เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเวลาไม่เป็นพูดแล้ว บางทีมันมีเสลดติดคอแล้วมัน <coughs> ทำอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน ล้างคอ <laughs> ถ้าส่งให้ได้ก็จะส่ง ส่งเข้าโทรศัพท์ผ่านโทรศัพท์มือถือ อืมเว้ยว่าจะไม่กินก็ขอกินสักนิดนึง กินโชว์ค่ะ อืม กลืนเลย จะได้หมดไวๆคืออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆไม่เป็นจะเอ่ยถึงอดีตสามี เพราะว่าแกอยู่ๆแกโทรมาค่ะ ไม่เป็นก็ทำงานอยู่ทำงานบ้านนี่แหละ แล้วก็มีโทรศัพท์คาดเอวเนาะ มีกระเป๋าเล็กๆคาดเอวเอาไว้ตลอด <laughs> ปิดเสียงค่ะอยู่บ้านนี้ต้องปิดเสียง มันหนวกหูหนวกหูคุณแฟนแกทำงาน มันก็เลยเคยตัว แล้วโทรศัพท์มันก็ตืดตืด อยู่ในกระเป๋าที่คาดเอว นะเพนก็คิดว่าคุณแฟนนะคะปกติก็คุณแฟนโทรมาหรือไม่ก็เพื่อน พอเปิดดู เห็นหน้าอดีตสามีโผล่ขึ้นมาที่จอ <laughs> ตกใจหมดเลยค่ะเพราะว่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยปกตินี้ก็จะส่งข้อความ แล้วอยู่ๆเขาโทรมาค่ะ เขาโทรมาไม่รับก็ไม่ได้บางครั้งก็เอ้ยจะรับดีไม่ดี แต่ช่วงนี้ไม่รับไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าธุระยังไม่เสร็จ ทีนี้ไม่เป็นรับสายก็เลยถามเขาว่าทำไมเหรอ อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะ มาหาเธออยู่นี้นะ แม่บอกว่าเอ้ามาทำไม คือ อดีตสามีมาหาที่บ้านเลยโดยที่ไม่ได้ส่งข้อความบอกล่วงหน้า อยู่ๆก็โทรมาแล้วก็บอกว่าจะมา เขาถามว่าอยู่บ้านไหมบอกอยู่ แล้วถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวฉันจะไปดูนี้เลย เขาบอกว่าเขามีกระดาษสำคัญที่จะให้เซ็นแม่เพ็ญก็ถามว่ากระดาษอะไร เขาบอกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะอธิบายเขาว่าอย่างนั้น เขาบอกว่ากระดาษเกี่ยวกับเงิน ในธนาคารของน้องจูลี่ เขาว่าอย่างนั้นเพราะว่าแม่เพ็ญจะต้องเซ็น ต้องเซ็นทั้งสองคน เขาบอกว่าเขาจะต้องไปธนาคารวันนี้เลยเขาว่าอย่างนั้นค่ะ โทรมาบอกปุ๊บก็มาเลย แล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวไปถึงหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวฉันจะโทรไปหาเธอนะ เขาก็ขับรถมาจอดที่หน้าบ้านค่ะแม่เพ็ญก็ออกไปเจอเขา ไปก็ไปนั่งอยู่ในรถของของเขาอะค่ะแล้วเขาก็อธิบายอยู่พักหนึ่ง เกี่ยวกับกระดาษ เกี่ยวกับเงินของน้องจูลี่เงิน ในธนาคารส่วนที่เหลือนะคะ มันก็เหลือไม่มาก เพราะว่าการให้ทางอำเภอดูแลนั้น ใช้จ่ายสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าไหนจะค่าเช่า ค่าแพมเพิร์สค่ายาค่าอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาให้เงินเดือนน้องก็จริงแต่เขาก็เอาคืนเหมือนกัน โดยที่เอาคืนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆคนแก่ที่นี่บ่นเลยเขาบอกว่า โหยเอาไปเกือบหมดเลยเอาไปตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาว่าอย่างนั้น <laughs> อันนี้ก็เล่าถึงคนแก่ คนแก่ที่แม่เพ็ญไปทำความสะอาดให้ค่ะ พูดถึงน้องจูลี่ก็เลยเล่าถึงคนแก่ด้วยเพราะว่าเขากินเปอร์เซ็นต์เยอะ เขาคิดค่าเสื้อผ้าค่าอาหาร ค่า ยาส่วนหนึ่งแล้วก็ฟรีส่วนหนึ่ง ค่าแพมเพิร์สไม่ฟรีเลยแพงมาก แต่น้องจูลี่ก็ยังพอมีเงินอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มาก แต่เขาได้เงินส่วนนั้น ไปทำพิธี เผาศพของเขาเองโดยที่ไม่เดือดร้อนพ่อแม่หรือไม่เดือดร้อนใครค่ะเพราะว่าบางคนนะไม่มีเลย อดีตสามีอธิบายเสร็จแล้ว แม่เพ็ญก็เซ็น เขาอธิบายว่า กระดาษนี้ เธอจะเอาไปเป็นพยานหลักฐานว่า เธอเห็นด้วยกับฉัน เพราะว่ากระดาษที่แม่เพ็ญเซ็นนั้นมันมีอีกแผ่นหนึ่งค่ะ แล้วแผ่นนั้นแกจะเอาไปยื่นธนาคาร แล้วก็บอกว่า จะเอาเงินของน้องจูลี่นั้น มาใส่ธนาคารของแกให้หมดเลย แล้วแกก็จะจัดการจ่ายเรื่อง การทำพิธี จ่ายเรื่องที่อยู่อาศัยแพมเพิร์สแล้วก็หนี้สิน ที่น้องจูลี่ค้างอยู่ที่บ้านบ้านที่เขาอยู่อะค่ะ เขาบอกว่า ถ้าเธอไม่เซ็นฉันก็เอาเงินออกไม่ได้ แต่ทีนี้ไม่เป็นไม่รู้แล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนั้นถามใครไม่ทัน แต่เขาอธิบายมาแม่เพ็ญก็เซ็นลงไป เซ็นลงไปให้แกจัดการแกบอกว่าแกจะจัดการหมดเลย แกจะไม่โกง แกว่าอย่างนั้นแต่แม่เพ็ญไม่เชื่อแกเคยทำมาแล้ว แม่เพ็ญก็จะไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้ แกบอกเป็นตุเป็นตะแต่จะทำให้แม่เพ็ญเชื่อนั้นไม่เชื่อใจแล้วค่ะ แล้วพอ คุณแฟนกลับมา แม่เพ็ญก็บอกคุณแฟนว่า เนี่ยกระดาษเนี่ย เอายื่นให้แกค่ะ ฉันเซ็นไปแล้ว ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือไม่ก็ไม่รู้ เพราะว่า เขาจะเอาเงินธนาคาร ของน้องจูลี่นั้นใส่ธนาคารของอดีตสามีให้หมด แล้วแกก็ตกใจค่ะเพื่อนๆแกบอกว่าเป็นไปได้ยังไง แกทำงานกับการเงิน แกบอกว่าเงินนั้นมันอยู่ในธนาคาร แล้วก็จะเอาออกไปจ่ายบิลได้เพราะว่าเราจะมีบิลไปโชว์ บิลจากทางอำเภอเขาจะมีลายเซ็นให้ ว่าอันนี้เกี่ยวกับน้องจูลี่นะนั่นนี่ พอได้ใบนั้นจากที่อยู่ของเขาเขาก็จะไปเบิกเงินนั้นก็จ่าย ค่าทำศพค่าธรรมเนียมค่านั่นค่านี่จ่ายเสร็จแล้ว เขาถึงจะแบ่งเงินกองกลางนั้นให้พ่อให้แม่ คุณแฟนอธิบายว่าอย่างนั้นค่ะ และแกก็บอกว่าเมื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วมันเหลือเท่าไหร่ เราถึงจะมาแบ่งกันคุณแฟนนะคะบอกว่า อดีตสามี เอาเงินของน้องจูลี่เนี่ยใส่ธนาคารของแกหมดเลย แกบอกว่ามันมันไม่ถูกต้อง แกก็ถามว่าเธอเชื่อใจเขาได้แค่ไหน ไม่เป็นไม่เชื่อใจแต่ถ้าไม่ทำเดี๋ยวนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปธนาคารเดี๋ยวนั้นเลย ไม่เป็นก็ต้องทำ แล้วเขาอธิบายเขาให้ดูตัวหนังสือด้วย แต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ แล้วคุณแฟนก็ บอกกับแม่เพนว่าฉันหวังว่าเขาคงซื่อสัตย์นะ แม่เพนก็บอกว่าจะซื่อสัตย์หรือไม่นั้นแม่เพนก็ได้เซ็นลงไปแล้ว คุณแฟนก็เลยบอกว่า เวลาเธอเซ็นไปแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรมาเธอแพ้หมดนะเธอจะไม่ได้อะไรเลย อันนี้มันก็เคยเป็นครั้งหนึ่งเลยค่ะขายบ้านได้สาม ประมาณสามล้านโครน ไม่ได้อะไรเลยอยู่ด้วยกันเกือบยี่สิบห้าปี มันผ่านมาครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้มันไม่เยอะแยะ เขาจะรู้หรือเปล่าว่าเขาทำตัวของเขาเองที่เขาขายบ้านได้ ไม่ให้ลูกไม่ให้ไม่เป็นเลยสักบาทสักสตางค์แดงเดียวสักกลึงเดียว แล้วทุกวันนี้ แกอยู่ แบบไม่มีเงินนะคะเพื่อนๆแกเดือดร้อนเรื่องเงินมากก็เพราะเรื่องอย่างนี้แม่เพ็ญคิดว่า แม่เพ็ญก็คิดว่าเออ พูดกับคุณแฟนถ้าเกิดว่าเขาจะโกง แล้วเงินนั้นมันเหลือนิดเดียวเอง หลังจากที่บวกลบคูณหารจ่ายบิลให้ลูกไปแล้ว เงินมันก็เหลือไม่เยอะ ก็อาจจะเหลือสัก ประมาณ ถึงแสนหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนๆแต่ถ้าหากเขาไม่แบ่งไม่อะไร เดี๋ยวเงินมันก็หมดไปเปล่าๆ เพราะว่าแกเคยเป็นแล้ว แกขายบ้านได้ตั้งสามล้านแล้วก็ไปไทยเลยไปไทยสองครั้ง ไปหาแฟนเขาเขามีแฟนอยู่ที่นั่น ทีนี้เขาเลี้ยงดูต่อไม่ได้เพราะว่าเขาหมดเงิน เขามีเงินก้อนใหญ่ ก็เงินขายบ้านนะคะ ทุกวันนี้ก็เลยเดือดร้อนเรื่องเงิน เห็นหน้าแกก็คุยแต่ เรื่องเงินเรื่องเงินใส่ ลูกสาวมาอยู่นานก็ไม่ช่วยสักบาท แกว่าอย่างนั้นค่ะแกก็บ่นบ่นให้แม่เพ็ญฟัง <laughs> แต่แม่เพ็ญก็ช่วยอะไรแกไม่ได้มากหรอกค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็เป็นเพื่อน กันไปเฉยๆแต่ก็คอยดูก่อน ว่าแกจะใช้เวลานานแค่ไหนกับธนาคาร จะเดินเรื่องเสร็จเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังไม่เข้าที่ อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็เสร็จนะคะเพื่อนๆ เรื่องมันก็คืบหน้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าแม่เพ็ญเองก็ไม่รู้ว่า เงินของน้องน่ะมันมีเท่าไหร่ แล้วแกก็บอกว่ามีสองธนาคารธนาคารหนึ่งที่โชว์ที่เห็นอยู่ อีกธนาคารหนึ่งนั้น ทางการเขาเปิด แล้ว ฝากทุกเดือน ฝากประจำทุกเดือนเดือนละหน่อย อันนั้นเราไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คุณแฟนบอกว่า เขาจะต้องซื่อสัตย์กับเธอนะ เวลาเขาจ่ายบิลอะไรเขาจะต้องเอาบิลมาให้เธอดูด้วย แกรู้ค่ะคุณแฟนอะ แกรู้เพราะว่าแก ทำงานเกี่ยวกับการเงิน แกเลยบอกว่าเรื่องบิลอะสำคัญเธอจะต้องเห็นบิลทุกใบ แกว่าอย่างนั้น แล้วแม่เพ็ญก็ รอไปก่อนครับเพื่อนๆ เวลาจะพูดคุยอะไรกับอดีตสามีแม่เพ็ญ เอ่ออ้าปากไว้ก็ผิดแล้วค่ะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย พูดไปนิดเดียว ก็ตะโกนใส่โมโหให้แม่เพ็ญทันที แล้วเขาก็ พูดกับแม่เพ็ญหลังจากนั้นไม่กี่นาที บอกว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะ ว่าเธอนะ เขาว่าอย่างนั้น เขาเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ก็ดีแล้วค่ะ แม่เพ็ญออกมา ใช้ชีวิตมีชีวิตเป็นของตัวเอง ทั้งๆที่ สงสารแกอยู่ แต่ไม่ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่า ทุกคนทำตัวตัวเอง ไอ้คำนี้เนี่ย แม่เพ็ญจะพูดกับเขาไม่ได้ เขาโกรธมากค่ะ เพราะว่า มันก็จริงทุกคนอะทำตัวเอง แม่เพ็ญพูดว่าอย่างนี้ เขาก็หาว่าแม่เพ็ญอะ ว่าเขา <laughs> แม่เพ็ญไม่ได้ว่าเขาหรอกค่ะ แม่เพ็ญว่าตัวเองด้วยไอ้คำนี้มันเป็นคำสัจธรรมเนาะ ทุกคนทำตัวเอง ไม่เป็นหมายถึง ทุกคน สร้างเหตุสร้างปัจจัยให้ตัวเอง ทุกวันนี้เราอยู่ ตรงนี้ มันก็มีเหตุมีปัจจัยที่เราสร้างมา ไม่เป็นหมายถึงอย่างนั้นค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็จะออก คลิปสั้นๆ มาบอกเรื่องสถานการณ์เรื่องกระดาษที่สำคัญ แม่เพ็ญบอกคุณแฟนว่าอดีตสามีนะเอากระดาษมาให้เซ็นนะวันนี้ เมื่อวานเย็นตอนเลิกงาน โหตาแกก็ผึ่งเลยค่ะ ตาผึ่งแล้วแกก็บอกว่าไว้ใจเขาได้แค่ไหน นี่แหละค่ะแม่เพ็ญมาเล่าให้ฟัง แต่ก็คอยดูสถานการณ์ว่าเขาจะเอา บิลมาให้ไหม คุณแฟนน่ะละเอียดเรื่องนี้มากเลยค่ะ ละเอียดแล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะเพื่อนๆ ไว้ใจได้เลย เรื่องนี้ แกเป็นคนเคารพกฎค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูว่า เรื่องราวจะเป็นยังไง ไม่เป็นไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจอดีตสามี แต่ก็ทำไป และทุกวันนี้ไม่เป็นสบายแล้วค่ะ สบายแล้ว แล้วก็ ถ้าเกิดว่าแกโกงไป มันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแก แกต้องรักษาคำพูด แกต้องรักษาสัญญา ถ้าแกไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาสัญญา ก็เหมือนกับว่า ตัวแกทำตัวแกเอง โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้า หากมีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่กดติดตามชม ให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครอง โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ